ผมจะพาคุณผู้ชมมาที่เทศบาลเมืองหนองปรือนะครับที่พัทยานะฮะมาสนามเหย้าของโลมามหาภัยพัทยายูไนเต็ดนะครับ เป็นเกมสุดท้ายของฟุตบอลสปอนเซอร์ไทยพรีเมียร์ลีก ซึ่งถ้าเกิดทีมเจ้าบ้านนะฮะคว้าชัยชนะในเกมนี้ได้เขาก็จะขึ้น
พร้อมนะครับที่จะลงสนามนะครับ แล้วก็ฝากครับสำหรับ นะครับท่านที่เข้ามาใหม่นะครับรีบไปทำบัตรสมาชิกนะครับ
อันดับที่สี่ของตารางนะครับ
นะครับ
ส่วนเมืองทองของเรานั้นก็ยังอยู่ตำแหน่งเดิมครับตำแหน่งที่สาม ผู้เล่นของทีมเมืองทองประกอบไปด้วยดาโนเซกากวินธรรมสัจจานันท์อานนท์สังสะน้อยดีล่าอาลีวรนาถทองเครือพิชิตพงษ์เฉยฉิวนฤพลอารมณ์สวะธีรศิลป์แดงดาไพโรจน์โสคำนนทพันธ์เจสถาวงศ์และอดิศักดิ์กลิ่นโกสุมครับ ก็ถือว่าให้โอกาสผู้เล่นเยาวชนดาวรุ่งลงสนามมากมายเลยละครับในเกมนี้ ดาโนเป็นกัปตันทีมครับ ส่วนกองเชียร์อุลตร้าเมืองทองของเราก็เข้ามาให้กำลังใจในนัดนี้ร่วมๆหนึ่งร้อยชีวิตด้วยกันครับ และก็ถือว่าเป็นการมาพักผ่อนต่างจังหวัดด้วยไกลๆเช่นกัน เริ่มเกมขึ้นมาครับธีรศิลป์แดงดา ช่วง นาทีแรกๆนะฮะยังปรับเรดาร์การยิงยังไม่ได้ครับนนทพันธ์โยนเข้ามาให้อานนท์สังสะน้อยได้ขวิดครับแม่แต่มงบอลเหลี่ยมไม่ดีฮะเข้ามือนฤทวีกุล นิเวศสิริวงศ์นะฮะ มีโอกาสได้ยิงฟรีคิกระยะอันตรายครับแต่ก็ยิงออกไปไกลนนทพันธ์เตะลูกเตะมุมเข้ามาครับ และเป็นณฤพลอารมณ์สวะฮะได้วอลเล่จากแถวสองครับ ใกล้เคียงทีเดียว และพัทยาเองนะฮะ มีโอกาส โต้ตอบได้น่ากลัวเช่นกันครับ เมื่อสักครู่นะฮะเป็น ลูโดวิกทาครามครับ วรนาถทองเครือก็มีโอกาสได้ยิง เช่นกันครับแหมนนทพันธ์โยนมาให้ อานนท์สังสะน้อยนะฮะคราวนี้หม่งได้เต็มศีรษะหน่อยแต่ว่าลูกมันเบาไปครับ นาฤพลได้กดจากแถวสองอีกครั้งหนึ่งก็ยังเข้ามือนาริทวีกุล อ่าแล้วครับช่วงครึ่งแรกเนี่ยเกมของทางฝั่งเมืองทองดีกว่าเห็นเห็นครับนี่ฮะวรนาถทองเครือได้ยิงจากแถวสองครับโอ้โหนาริทวีกุลต้อง super save ออกไปเลยล่ะครับนนทพันธ์ทำชิ่งกับอดิศักดิ์ครับอดิศักดิ์หลุดเข้ามาแล้วก็ส่งให้นนทพันธ์ได้กดครับโอ้โหก็ยังเป็นนริทวีกุลอีกครั้งหนึ่งนะฮะที่ super save ไว้ได้ แหมบุกบุกเพลินมากไปก็ไม่ดีเช่นกันครับเมืองทองก็ ก็โดนจนได้ครับในครึ่งหลังนาทีที่ห้าสิบห้าครับเป็น ลูกจุดโทษนะครับ ฟุตบอล ลูกบอลมันไปโดนมือเบิ้มนนทพันธ์นะฮะแม่โชคร้ายจริงๆ แล้วก็ยิงเข้าไปไม่พลาดนะครับ ก็เป็นอิทธิพลพูนทรัพย์ครับให้พัทยาขึ้นนำไปหนึ่งประตูต่อศูนย์ แม่ก็น่าเห็นใจนนทพันธ์เช่นกันครับสองเกมนี่เขาทำเสียสองจุดโทษเลยนะฮะ ช่วงเวลาที่เหลือกิเลนผยองพยายามจะทวงคืนครับแต่พัทยาเองก็มีโอกาสสวนกลับได้น่ากลัวหลายต่อหลายครั้งเช่นกันนี่ฮะโอ้โหกวินต้องเซฟเอาไว้ฮะ จักรพันธ์พรใสได้ยิงฟรีคลิก ลูกปาด หน้าเสาประตูไปไม่มีใครชาร์จถึงอีกครั้งหนึ่งพิชพงษ์เฉยฉิวโยนเข้ามาครับโอ้โหนฤทวีกุลก็ยังยังฟอร์มดีฮะเกมนี้ เนี่ยมาดูลูกโต้กลับของทีมพัทยายูไนเต็ดครับแหม น่ากลัวทีเดียวฮะ แต่ฟุตบอลมันก็อย่างนี้แหละครับเสียไปแล้วก็ต้องพยายามที่จะเอาคืนฮะหลังก็จะ หลวมเป็นธรรมดาลูกนี้เน่งๆเลยละครับแม่ต้องเป็นสกอร์สำหรับทีมกิเลนผยองครับเมื่อนนท์สังสารน้อยยิงจ่อๆเลยนะฮะแต่นฤทวีกุลวันนี้ super save จริงๆครับคริสเตียนควาคูถูกทำฟาวล์ครับ เป็นอิทธิพลพูนทรัพย์ครับก็ ระยะหวังผลเลยนะฮะ เดี๋ยวมาดูนะครับนนทพันธ์เจียสถาวงศ์จะได้ยิงฟรีคิกจะแก้ตัวได้สำเร็จหรือไม่ปั่นเข้ามาแล้วลูกมันเด้งชนเสาครับโอ้โห นิดเดียวเท่านั้นนะฮะโอ้โหเกือบทวงประตูคืนแล้วก็แก้ตัวได้สำเร็จครับอ่ะ นี่ฮะอานนท์สังสารน้อยยิงฟรีคิกครับนฤทวีกุลแกก็ยัง super save เอาไว้ได้เช่นเคย และจังหวะสุดท้ายครับกวินขึ้นมาโมงครับโมงได้ด้วยล่ะครับแต่ว่า โมงเบาไปฮะทำให้จบเกมนะครับพัทยายูไนเต็ดสามารถเอาชนะทีมกิเลนผยองไปได้หนึ่งประตูต่อศูนย์ครับ